สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำภาพยนตร์สุดมันให้ทุกคน ที่ชวนให้ปวดหัว ชายคนนี้ได้ขโมย เงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์จากคาสิโนในลาสเวกัส แล้วยังกล้าติดต่อเจ้าของคาสิโนอย่างหน้าด้าน เพื่อบอกว่ามีโจรใจกล้า แบบนี้คุณคงไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม วันนี้ผมจะแนะนำภาพยนตร์เรื่อง สิบเอ็ด โจรปล้นสถานโลก พระเอกแดนนี่เพิ่งออกจากคุกได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เริ่มคันไม้คันมือกลับไปทำเรื่องเก่าๆ ครั้งนี้เขาวางแผนทำเรื่องใหญ่ เขาไปหาเพื่อนสนิทอย่างรัสตี้ ทั้งสองตัดสินใจขโมย เงินจากคาสิโนของเศรษฐีเทอรี่ เขากำลังเตรียมการสำหรับ การแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลก เงินรางวัลสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งสองไปหาคู่แข่งของเทอรี่ เพื่อโน้มน้าวให้เขาสนับสนุนแผนครั้งนี้ การปล้นยังต้องมีสปอนเซอร์ด้วยเหรอ ผมไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่แค่แดนนี่กับรัสตี้สองคน คงไม่สามารถสำเร็จได้แน่ๆ พวกเขาจึงหาเพื่อนร่วมทีมเพิ่มอีกเก้าคน มาร่วมกันทำภารกิจ ประกอบด้วยสุดยอดโจรนักต้มตุ๋นนักแสดง ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ พ่อค้า แฮกเกอร์เทพจักรยานเสือภูเขาชื่อดังพี่น้องตระกูลทาคาฮาชิ นอกจากนี้ยังมีพ่อของนายทุนด้วย รวมถึงแดนนี่และราตรีรวมทั้งหมด สิบเอ็ด คน แดนนี่อาศัยลักษณะพิเศษของสมาชิก เพื่อแบ่งงานให้เหมาะสม วางแผนอย่างสมบูรณ์แบบ มีความสัมพันธ์มากมายเขาหาคนที่ได้พิมพ์เขียวของคาสิโนมา แล้วนำมาแนะนำโครงสร้างของห้องนิรภัยให้ทุกคน ก่อนอื่นต้องผ่านศูนย์ควบคุม ที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา รหัสประตูของศูนย์นี้เปลี่ยนทุก สิบสอง ชั่วโมง เปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง ลิฟต์ข้างนั้นต้องสแกนลายนิ้วมือ และมีระบบเลเซอร์อินฟราเรดที่ล้ำสมัย หากไม่ระวัง อาจถูกขังอยู่ในลิฟต์แน่นอน สุดท้ายคือประตูเข้าห้องนิรภัย มีผู้คุมสองคนพร้อมอาวุธปืน ด้านหลังคือประตูทางเข้า ออกแบบและป้องกันอย่างดีที่สุด เผชิญหน้ากับภารกิจที่ยากลำบากเช่นนี้ แต่ไม่มีใครอยากถอยหนี ปฏิบัติการกำลังจะเริ่ม เพื่อชิงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างปลอดภัยที่สุด แดนนี่ตั้งใจใช้พิมพ์เขียวที่มีอยู่ จำลองแบบห้องนิรภัยให้สมบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญเข้าฝึกในนั้นทุกวัน ทีมนักพนันมีหน้าที่สำรวจพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ รับผิดชอบสำรวจภูมิประเทศรอบๆ แฮกเกอร์มือฉมังเจาะระบบกล้องวงจรปิด ส่วนคนอื่นช่วยผู้เชี่ยวชาญระเบิด ทำระเบิดอิเล็กทรอนิกส์ ทุกคนดำเนินการตามแผนที่วางไว้ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น วันนั้นเมื่อราตรีมาถึงคาสิโน กลับเจออดีตภรรยาของแดนนี่ ยังตกใจพบว่าเธอเป็นคนรักของเทอรี่ เขาสงสัยว่าแดนนี่ต้องการแก้แค้น จึงวางแผนนี้ขึ้นมา ดังนั้นก่อนลงมือ ราตี ประกาศต่อหน้าทุกคนไล่แดนนี่ ออกจากแผนการ และให้สุดยอดโจรเข้ามาแทนที่ แผนการครั้งใหญ่เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ นักต้มตุ๋นรุ่นเก่าปลอมตัวเป็นนักค้าอาวุธ แอบเข้าไปในคาสิโน เขานำระเบิดที่พรางไว้ใส่ในกล่อง แล้วให้พนักงานนำไปเก็บในตู้เซฟ พี่น้องตระกูลทาคาฮาชิปลอมตัวเป็นพนักงาน พานักกายกรรมที่ซ่อนในกล่องไปตู้เซฟ ทางฝั่งแดนนี่เกิดปัญหานิดหน่อย เพราะเขาใกล้ชิดกับอดีตภรรยามากเกินไป จึงถูกเจ้าของคาสิโน สั่งลูกน้องจับตัวไปขังในห้องมืด ข้างโน้นสุดยอดโจรปลอมตัวเป็นผู้จัดการของสมาคมคาสิโน เขาเข้าใกล้เทอรี่และเริ่มถ่วงเวลา จากนั้นก็ขโมยบัตรประจำตัวของเขาได้ง่ายๆ ได้บัตรประจำตัวมาแล้ว โจรสุดยอดใช้ลิฟต์ได้อย่างอิสระ แต่ผ่านกล้องวงจรปิด พนักงานพบได้เร็วมากว่าการกระทำของโจรน่าสงสัยมาก แฮกเกอร์ใช้ช่องโหว่นี้ เปลี่ยนสัญญาณกล้องในลิฟต์ โจรสุดยอดกำลังจะปีนช่องระบายอากาศ ไม่คาดคิดว่าแดนนี่จะปรากฏตัวกระทันหัน เขาน่าจะถูกขังอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ที่แท้ลูกน้องของเทอรี่ก็เป็นคนของแดนนี่ เขากำลังแสดงละครในห้องสอบสวน การที่ราติไล่เขาออกจากทีม ที่แท้ก็แค่การแสดง เมื่อทั้งสองเข้าไปในลิฟต์ พบว่าด้านล่างมีแสงอินฟราเรด ไม่มีทางผ่านไปได้ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธลงมือ พวกเขาใช้ระเบิดแม่เหล็กไฟฟ้าตัดไฟ ลาสเวกัสในเวลา สามสิบ วินาที ในพริบตาลาสเวกัสจมอยู่ในความมืด แดนนี่และโจรใช้โอกาสนี้ผ่านบริเวณเซ็นเซอร์ อินฟราเรดไปถึงห้องนิรภัยของคาสิโน ทั้งสองจัดการยามได้สำเร็จ ในตอนนี้จอมโจรนักกายกรรมในคลังสมบัติเริ่มลงมือ เขาคลานออกจากประตูคลังที่แข็งแรงมาก ต้องใช้ระเบิดทั้งในและนอกเพื่อระเบิด ระเบิดถูกติดตั้งสำเร็จ แต่ไม่คาดคิดว่ามือที่พันผ้าของโจร ติดอยู่ในบานประตู ดึงยังไงก็ไม่ออก โชคดีที่โจรข้างนอกมีความจำไม่ดี ลืมใส่แบตเตอรี่ในรีโมท ช่วยชีวิตเขาไว้ได้ พร้อมกับเสียงระเบิดของระเบิด ประตูคลังสมบัติถูกเปิดออก ตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้าย จะนำเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ออกไปได้อย่างไร ขนย้ายออกไปอย่างปลอดภัย ก่อนอื่นราติโทรหาเจ้าของคาสิโน เทอรี่ บอกว่าพวกเขากำลังขโมยเงินของเขา และยังยั่วยุให้เขาไปที่ห้องควบคุมเพื่อดู และให้แฮกเกอร์เปลี่ยนสัญญาณการเฝ้าระวัง เทอรี่เห็นคนสามคนกำลังขนเงินในคลัง แทบจะโกรธจนเสียสติ ทางสายโทรศัพท์ราติเริ่มตั้งเงื่อนไข เขาต้องการให้เจ้าของคาสิโน ถือกระเป๋าเงินด้วยตัวเองขึ้นรถ ที่กำหนดไว้และบอกว่าในคลังมีเงินราว หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ พวกเขาจะเอาแค่ แปดสิบ ล้านถ้าตกลง ไม่งั้นจะทำลายเงิน แปดสิบ ล้านที่เหลือ เทอรี่แกล้งตกลง แต่จริงๆแล้วบอกผู้จัดการให้แจ้งตำรวจ ขอให้เทอรี่นำถุงหกใบจากลิฟต์ไปวางไว้ที่รถหน้าประตู และบอกว่ามีระเบิดอยู่ในถุงเหล่านั้น ถ้าทรยศพวกเขาจะไม่ลังเลอีกต่อไป หลังจากคนและเงินของพวกเขาปลอดภัย คลังจะถูกคืนให้กับเขา แต่เทอรี่ยังคงส่งคนตามรถที่บรรทุก แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ตอนนี้ตำรวจมาถึงและล้อมคาสิโน เทอรี่สั่งให้ตัดไฟและแสงทั้งหมด หลังจากเสียงปืนดังขึ้น เสียงระเบิดดังขึ้นแล้วไฟกลับมา ตำรวจหน่วยพิเศษบุกเข้าไปในคลัง พบว่าที่นี่เหลือเพียงความโกลาหล เงินทั้งหมดหายไป กลุ่มโจรก็หายไปด้วย อีกด้านหนึ่งรถที่บรรทุก แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ถูกกลุ่มลูกน้องไล่ตามทัน แต่เมื่อเปิดประตูออกมาก็ตกใจเมื่อพบ คนขับไม่ใช่คนแต่เป็นเครื่องจักร หลังจากนั้นรถก็ระเบิด ไม่ต้องเดาก็รู้ในรถก็เหมือนในคลัง เมื่อเทอรี่รู้ข่าวก็รู้สึกงงมาก แล้วเงินจำนวนนั้นอยู่ที่ไหน เขาดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออก รีบสั่งให้คนไปตรวจสอบวิดีโอกล้องวงจรปิด การตรวจสอบพบปัญหาจริงๆ ฉากหนึ่งในวิดีโอคือเทปที่บันทึกไว้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาเห็นคือเทปนั้น แดนนี่พร้อมพวกพ้องกลับมาเมื่อซ้อมในแบบจำลอง เมื่อเขาขอให้ผู้จัดการโทรหาตำรวจ การโทรนั้นพวกเขาขัดขวาง หน่วยพิเศษที่ถูกส่งมาคือกลุ่มของราติ ปลอมตัวเป็น ถูกหลอกครั้งใหญ่ ทำให้เทอรี่โกรธจนพูดไม่ออก ตอนนี้เหลือเพียงเบาะแสเดียว คือแดนนี่ถูกขังอยู่ ก่อนที่เทอรี่จะมาถึงห้องขัง แดนนี่กลับมาได้ทันเวลา เขาและพวกพ้องแสดงละครทรมานต่อ เผชิญหน้ากับคำถามของเทอรี่ เขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เขาสามารถใช้เส้นสายในคุกได้ เพื่อสืบว่าใครเป็นตัวการ โดยมีเงื่อนไขคือคืนภรรยาให้เขา เผชิญหน้ากับเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน เทอรี่ตัดสินใจทิ้งแฟนสาวโดยไม่ลังเล ใครจะรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถูกภรรยาเก่าของแดนนี่เห็นทั้งหมด ทั้งหมดเธอผิดหวังในตัวเทอรี่และจากไปทันที เทอรี่ตอนนี้เสียทั้งเงินและความรัก เงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ถูกแบ่งให้ สิบเอ็ด คนสมาชิกในแก๊งอย่างเท่าเทียม สามเดือนต่อมาราติมารับแดนนี่ออกจากคุก ทั้งสามคนเดินทางจากไปด้วยกัน ภาพยนตร์จบลงตรงนี้ ในความเป็นจริงเป้าหมายแรกของแดนนี่คือพาภรรยาเก่ากลับมา ส่วนเงินก็แค่ฉวยโอกาสไปด้วย สุดท้ายทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข